สวัสดีครับ วันนี้ชายป่า EP หนึ่งนะครับ พบกับ
โจโจ้ฮะ
แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับโจโจ้ครับฮันเตอร์สแนปครับผม
สวัสดีครับ
เสิร์ฟทอมครับ
มิสเตอร์ทอมอะนะ โอเคฮะไปกันเลยฮะ
ไป ไปไหนครับ
ไปลงป่ากัน
ไปลง ไม้ก่อน จุดนี้ อุ้ย ตกใจไอ้กูได้ไปไหนโรคนนู่นโรคนนี้อยู่ทุกวันก่อนเขาซ่อมได้ได้ขึ้นไหมคนเขาเนาะต้นแน่ที่เข้ามาอีกขึ้นที่บ้านเขาภูเขาอืมไม่ค่อยได้เจอไงเขามันนี้ขออนุญาตนะครับ ก็อยากครับ
เจ้าทีเจ้าที
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ ลูกหล้านมาชื่นชม
ตอนนี้เราก็จะถึงยอดเขาแล้วนะครับ เริ่มแบบมีหอบมีเหนื่อยกันแล้ว
ครับแล้วก็จ่าอีกกินกาแฟไปแล้วก็น้องทอมนะครับ
ไปเลยไปเลย
รอจาก นครศรีธรรมราชนะครับ
เลยไปเลย
อ้านี่ครับอิดครับไง โอเคไปดูกันครับ นี่คือเส้นทางของเรานะครับ ในการเดิน กำลังจะถึงยอดเขานะครับ วันนี้เรามากินกาแฟกันบนภูเขานะครับนิบกาแฟตอนเย็น
ถึงแล้วนะครับ ธรรมชาตินะครับ ตอนเย็นนะครับ วันก่อนมาเช้าก็เจอหมอกนะครับ วันนี้หมอกไม่มีนะ
นี่คือบรรยากาศบนภูเขานะครับ
พระอาทิตย์ตกเดี๋ยวเรารอมาดูกันครับพระอาทิตย์ตก
เราจะทานกาแฟกันตอนเย็นนะครับ ดูพระอาทิตย์ตกไปด้วยกันนะครับ
กาแฟมีแน่นอนครับ กาแฟ
นั่นก็คือจ่าอิดนะครับ และก็ฮิปคอมนะครับ โอเคดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง นี่คือบรรยากาศบนเขาตอนเย็นนะครับตอนภูเขานี้นะครับถึงได้ feel นะครับ ตัวนี้ตัวร้อนที่ไหนเอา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 
คนป่า โจโจ้ครับโจโจ้หันใจนะฮะ
ได้อยู่ครับได้อยู่ โอเค ในถุงยังว่างเปล่านะครับ ยังไม่มีต้นไม้มันลำบากแล้วเหลือเกินระวังหนึ่งสองโอ้ย โอเค
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะ
เอาเอาเอามองกล้องที่หนึ่งโอเค
เหนื่อยไหมถามใจเธอดู
ก็สิ้นสุดครับทริปวันนี้ ขอบคุณโจโจ้ฮันเตอร์ แล้วก็ทอมมี่เดอะคลาสสิกนะครับ ชายหนุ่มแห่งนครศรีธรรมราช เจอกัน EP ที่ 19 นะฮะ